สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ คนเกษตรครับผม วันนี้ก็จะมาดู การคลุมหญ้า การตัดหญ้านะครับหรือว่าการไว้หญ้าที่โคกทุเรียนนะครับ การคลุมหญ้าการไว้หญ้า ที่โคกทุเรียน ไม่ว่าจะเป็น ฤดูกาลไหนนะครับ หน้า หน้าหนาวหน้าแล้ง หน้าร้อน หน้าฝน นะครับ ผมก็จะทำการคลุมหญ้า ก็อาจจะ มีความแตกต่างกันไม่มากนักนะครับ อย่างเช่นหน้าฝนนะครับ หน้าฝนถ้ามีฝนตก บ่อยๆนะครับ ตกติดต่อกันหลายๆวัน ก็จะมีการตัดหญ้า ลงให้ต่ำนะครับ ตัดลักษณะเตียนนะครับ เพราะว่าความชื้นในดินนะครับ มันค่อนข้างที่จะมีสูงนะครับ ช่วงหน้าฝนนะครับ ถ้าเป็นหน้าหนาวหรือว่าหน้าแล้ง อย่างเช่นช่วงนี้นะครับ ก็จะมีการไว้หญ้าแบบนี้นะครับ มันก็แล้วแต่ แล้วแต่โคก แล้วแต่ต้นด้วยนะครับแต่ละต้นก็จะมีวิธีการที่ อาจจะไม่เหมือนกันนะครับ ดูที่หญ้า นะครับดูที่หญ้า ว่าลักษณะหญ้าจะเป็นยังไงนะครับ คลิปก่อนก็ ลงคลิปต้นโน้นนะครับ เป็นการปลูกทุเรียน บนฐานดินเหนียวหรือว่าดินก้นบ่อดินก้นสระนะครับแถวนี้ก็จะใช่เกือบทั้งหมดนะครับดินก้นบ่อ ก็เป็นการนำดินมาปรุงใหม่นะครับเป็นดินหินลูกรังตรงโน้นนะครับ อันนี้ก็ทำคลิปลงให้เพื่อนๆได้ดู บ่อยนะครับต้นนี้ ก็ถือว่าเป็นการอัปเดต ดูกันไปนะครับดูกันไปแบบดูกันไปเรื่อยๆนะครับ ต้นนั้นนะครับที่ผมทำคลิปไปก็เกี่ยวกับการตัดหญ้านะครับ ตัด ตัดที่ปลายนะครับถ้ามันถ้ามันสูงขึ้นมาเราก็ตัดตัดปลายหญ้านะครับ ก็ให้หญ้ามันสูงขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ ก็ให้ดินนะครับให้เห็นดิน เห็นดินลักษณะ แบบลำไรนะครับ ต้นนั้นนะครับ ต้นนี้นะครับ ผมก็จะคลุมหญ้าแบบนี้นะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่า หญ้าจะมี จะขึ้นสูงนะครับ มันเหมือนกับว่ามันจะขึ้นมาสูง อ่ามันก็ไม่สูงเท่าไหร่นะครับอ่าก็จะ เฉลี่ยอยู่อยู่ที่นะครับเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณน่าจะประมาณสิบห้าเซนนะครับ ตรงนี้นะครับ เนี่ยคลุมนะครับคลุมโคกไว้เลย แล้วทำไมต้นนี้ผมถึงไม่ตัดนะครับ ทำไมถึงไม่ตัดในเมื่อมันสูงประมาณสิบห้าเซนนะครับ นี่ครับ ก็เพราะว่า หญ้าตัวนี้นะครับ มันจะเป็นหญ้าที่ข้างล่างมันจะเป็นโพรงนะครับ เนี่ยครับต้นไม้พวกนี้นะครับต้นต้นหญ้าพวกนี้นะครับนี่ มันจะเป็นโพรง ดูนะครับ เนี่ยถ้าเราแหวก แหวกเข้าไปนะครับ เนี่ยข้างล่างมันจะเป็นโพรงนะครับ อ่ามันจะไม่หนานะครับมันจะไม่หนา นี่ครับมันจะไม่หนา นี่ครับเป็นหินนะครับเป็นหิน อ่าที่เป็นดำๆนะครับที่เป็นดำๆเนี่ยอ่ามันไม่ใช่ดำๆนะครับมันเขียวนะครับ เขียว อันนี้จะเป็นไตรโคเดอร์มานะครับ ไตรโคเดอร์มาเนี่ยมันจะเขียวไปทั้งหมดเลยนะครับเนี่ยจะเขียวตามพื้นดินนะครับเนี่ยเขียวไปนะครับ อาจจะมองไม่ชัด อ่านี่ครับ นี่ครับมันจะเป็นสีเขียวนะครับสีเขียว เขียวเพราะไตรโคเดอร์มาที่อยู่ในเม็ดปุ๋ยนะครับเนี่ยปุ๋ยอินทรีย์นะครับเนี่ย นี่ครับ ปุ๋ยขี้ไก่ อ่าที่เขามีไตรโคเดอร์มานะครับไตรโคเดอร์มาอยู่ด้วยนะครับ เนี่ยดูฝั่งนี้นะครับเดี๋ยวขยับมาอีกนิดหนึ่งนี่ครับอันนี้จะเป็นดินนะครับดินหินลูกรัง ครับมันจะเขียวเข้าไปข้างในนะครับ อ่ามันจะอยู่ใน อ่าในพงหญ้านะครับ อ่าผมถึงไม่ตัดนะครับ อ่า หญ้ามันจะเป็นโพรงข้างล่างนะครับอากาศมันอากาศมันดีนะครับอากาศข้างล่างเนี่ยมันดีนะครับ อ่ามันเป็นการรักษา อ่ารักษาความชุ่ม อ่าแล้วก็อ่าไม่แน่นนะครับ อ่า หญ้าไม่แน่นเกินไปนะครับ อันนี้ก็จะไม่เปลือง ในส่วนของน้ำนะครับ ถ้าเราลดน้ำเนี่ยนะครับ หญ้ามันก็จะปกคลุม รักษาความชุ่ม แล้วก็อากาศ อากาศมันก็ถ่ายเทได้ดีนะครับ มันก็มีความเป็นแบบ มีความสมดุลกันนะครับ ถ้ามันหนาขึ้นนะครับหนาขึ้นมาเราก็ถอนนะครับถอนออก อันนี้ผมยังไม่ถอนนะครับยังไม่ถอน ก็ปล่อยลักษณะนี้ก่อนนะครับ ต่อไปยิ่งเข้าเดือน มีนานะครับมีนาคมเมษายนเนี่ยมันจะร้อนนะครับปีนี้เขาว่ามันจะร้อนมากนะครับ เราก็คลุมหญ้าลักษณะนี้นะครับ ต้นไหนที่มัน ต้นไหนที่มันหนานะครับ ทุเรียนโคกไหนที่มันหนาผมก็ตัดลงนะครับ ตัดลงแต่ตัดให้ให้ให้มันสูงขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ จะสี่เซนห้าเซนหกเซนก็แล้วแต่นะครับ ตัด เวลาจะใส่ปุ๋ย ก็ต้องตัด ถ้าเราตัดหญ้านะครับตัดหญ้าปุ๊บเนี่ยหญ้ามันจะเป็นลักษณะที่ว่า ยอดหญ้านะครับถ้าเราตัดไปมันจะตั้งนะครับมันจะตั้งขึ้นอย่างนี้นะครับ ถ้าปกติแล้วมันจะ มันจะ เขาเรียกว่าอะไรครับ มันจะเนี่ยนะครับมันจะเป็นอย่างนี้นะครับเม็ดปุ๋ยมันจะลงยากนะครับ ถ้าตัดออกปุ๊บเนี่ยมันจะตั้งนะครับยอดหญ้ามันจะตั้งเวลาเราหว่านปุ๋ยไปเนี่ยมันจะลงง่ายนะครับ ครับ ถ้าเป็นต้นนี้นะครับการหว่านปุ๋ย ผมไม่ตัดนะครับผมไม่ตัดเพราะว่าเนี่ยมันลงง่ายนะครับมันลงง่ายเนี่ยครับหว่านลงไปหว่านปุ๋ยลงไปมันก็ลงเลยนะครับลงเลย อ่ามันจะไม่เหมือนอ่าบางโคกนะครับบางโคกที่มันหญ้าหญ้ามันหนาแล้วก็มันหญ้ามันสานกันอ่ามันหญ้ามันสานกันนะครับเม็ดปุ๋ยมันจะลงลงลงได้ยากนะครับ อ่ามันก็มีวิธีการทำนะครับเพื่อนๆ อ่าแล้วก็ปรับก็ทำไปนะครับ การปลูกทุเรียนนะครับ อ่าก็ไม่รู้จะทำคลิปอะไรนะครับ อ่าเดินมาเห็นก็อ่า คิดคอนเทนต์ อ่าไม่ออกนะครับก็มาคิดเอาตรงหญ้านี่แหละนะครับ การดูแล โคกทุเรียนนะครับ แต่ละ ฤดูกาลมันก็อาจจะมีความแตกต่างกันไม่มากนักนะครับ อยู่ที่การบริหารจัดการของเรานะครับ ยิ่งเป็นโคกทุเรียนที่เราได้ยกโคก ปัญหาในเรื่องของน้ำนะครับ ตอนนี้นะครับช่วงนี้ให้ไปเลยนะครับ ให้เปียกให้ฉ่ำนี่ให้ไปเลยนะครับเนี่ย ยังไงก็ไม่ ไม่แบบ โคกจะไม่ ไม่แฉะนะครับยังไงมันก็ไม่แฉะนะครับ ซึมลงอยู่แล้วอากาศแห้งนะครับ คุ้มได้หลายวันนะครับ อาจจะเป็น สองวันรดน้ำครั้งหนึ่ง เราก็มาดู มาดูนะครับดูที่ดินนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับผม คลิปก็ยาวนะครับยาวมาแล้ว ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีครับ